อาจารย์ทุกรูปเรียนพ่อครูแม่ครูทุกท่าน สวัสดี ผู้นำและว่าที่ผู้นำทุกคน ดิฉันว่าที่ผู้นำกนกพรกาสีแพง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนกันทราวิชัย
รูปเรียนพ่อครูแม่ครูทุกท่าน สวัสดีผู้นำและว่าที่ผู้นำทุกคน ดิฉันว่าที่ผู้นำหทัยรัตน์คงศิลป์ โรงเรียนกันทราวิชัยชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกประทับใจไหมในการมาเข้าค่ายผู้นำในครั้งนี้
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ที่นี่มีทั้งมิตรภาพ มีเพื่อนมากมาย พ่อครูแม่ครูก็ดีมากเลยค่ะให้ความเป็นกันเองดีค่ะ
อืม แล้วความรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนผู้ที่ไม่ได้ผ่านในค่ายผู้นำในครั้งนี้
ขอ ขอพูดถึงเพื่อนที่ไม่ผ่านก่อนนะคะ เขาใช่ว่าจะไม่ผ่าน แต่เขาคือผู้นำ เขาออกไปคือเขาคือผู้นำก่อนพวกเราทั้งหมดในนี้เลยค่ะ และรู้สึกดีและรู้สึกดีใจกับเพื่อนที่ผ่านอยู่ในค่ายนี้ค่ะ อยู่ที่นี่สามวันสี่คืนมีความสุขมาก มิตรภาพของเราก็อาจยืดยาวมากขึ้นค่ะ
อาจารย์ทุกรูปเรียนพ่อครูแม่ครูทุกท่าน สวัสดีว่าผู้นำและว่าที่ผู้นำทุกคน ดิฉันว่าที่ผู้นำทิพวรรณดอนโพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนโกสุมพิทยาสรรค์ค่ะ เข้าค่ายผู้นำในครั้งนี้ทำให้ดิฉันได้ประสบการณ์หลายอย่างค่ะ ทั้งการเข้าสังคม และการกล้าแสดงออกค่ะ เพราะแต่ก่อนดิฉันไม่มีความกล้าแสดงออกเลยค่ะ
อันว่าที่ผู้นำสุพิสาดวงก้อม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ค่ะ ความรู้สึกประทับใจนะคะ คือประทับใจเพื่อนเพื่อนเพื่อนต่างโรงเรียนที่ได้มาอยู่ร่วมกัน แล้วมีความรักมีความอบอุ่น มีเสียงหัวเราะเวลาเวลาพักก็มีความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในเวลาสามวันสี่คืนนั้น มีคุณค่าในการ อยู่ค่ายมาก ครั้งนี้ก็คือว่าน่าจะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นอีก เพราะว่าเป็นการฝึกทักษะให้ได้ให้เราได้มีความเป็นผู้นำค่ะ
มีการจัดเข้าค่ายอบรมผู้นำในครั้งต่อไปหนูคิดว่าหนูจะมาอีกครั้งไหมคะ
มาค่ะ
แล้วจะได้นำความรู้เนี่ยไปทำอะไรบ้างแก่โรงเรียนของพวกเรา
ค่ะ ได้นะคะว่าเราจะไปจัดค่ายที่โรงเรียนโดยจะจัดให้เอาและเพื่อไปขยายผลต่อไปค่ะ
อันว่าที่ผู้นำอังสุมารีสมโศก โรงเรียนเขวาไร่ศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
มีความรู้สึกประทับใจยังไงบ้าง
มีความประทับใจในเรื่องที่ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆทุกคนค่ะ รู้สึกอันนี้ก็รู้สึกดีใจอีกนะคะ เพราะเข้าวันแรกไม่ไม่คิดว่าจะเข้าได้ถึงขนาดนี้ค่ะ เพราะเพื่อนพูดให้ฟังว่าต้องรักษาไข่รักษาเทียนให้ได้ ถ้ามันร้าวหรือแตกยังไงเราก็จะได้ออกจากค่ายตั้งแต่วันแรกค่ะ
อ๋อมีเพื่อนของพวกเราเคยเข้าค่ายอย่างนี้มาก่อนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ ประทับใจในกิจกรรมไหนมากที่สุด
การร่วมค่ะการร่วมกันเล่นเกมค่ะเพราะได้เกิดความสามัคคี
เกมอะไรบ้าง
มีเกม เกมผู้นำอะไร
เกมผู้นำแล้วได้ความรู้สึกอย่างนี้จากเกมผู้นำมีมีแง่คิดยังไงบ้างที่จะไปปรับปรุงแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนๆที่โรงเรียนของพวกเราต่อไป
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำ
ดิฉันว่าที่ผู้นำอาทิชาศรีอามานักเรียนชั้นม
วันได้ค่ะ
หก โรงเรียนเขวาไร่ศึกษาค่ะ ความประทับใจในการเข้ามาเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะ สิ่งแรกเลยคือความสามัคคี เราจะเห็นได้จากวันที่เพื่อนๆจากไปค่ะ ทุกคนต่างพร้อมใจกันไม่อยากให้เพื่อนๆจากไป รวมถึงตัวดิฉันเองในการเข้าค่ายทุกครั้งจะไม่มีให้สมาชิกคัดสมาชิกออกค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆร่วมฝ่าฟันอุปสรรคจนถึงวาระการเป็นผู้นำในที่สุดด้วยกันค่ะ ภูมิใจค่ะที่เพื่อนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคผ่านพ้นมาได้กับสิ่งที่ผ่านมาในอดีตค่ะ กิจกรรมที่ร้องเพลงให้แต่งเพลงร่วมกันนะคะ ให้ตั้งชื่อกลุ่ม เพราะเป็นวันแรกที่ไม่มีใครรู้จักกันเลยค่ะ แต่พวกเราสามารถกลุ่มที่หนึ่งนะคะ สามารถทำคะแนนให้ได้สูงสุด แล้วก็มีความสามัคคีกันพร้อมเพรียงกัน ทุกคนแสดงความสามารถมาเต็มที่ค่ะ
วิชานี้ได้ตอบคำถามของพระอาจารย์ในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้คะแนนเต็มสิบเนี่ยอยากจะให้เล่าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเพื่อนๆได้ฟัง
ค่ะสำหรับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือพูดง่ายๆ คือหลักสามหลักสามห่วงสองเงื่อนไขนะคะสามห่วงห่วงแรกก็คือห่วงความพอประมาณ ความพอประมาณก็คือความมีความพอดีที่ไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปค่ะสำหรับความมีเหตุมีผลก็คือเราต้องมีเหตุมีผลในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีภูมิคุ้มกัน ยกตัวอย่างเช่น เรารู้จักเก็บออม ในหลักเศรษฐกิจพอเพียงเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้โดย เรารู้จักเก็บหอมรอมริบหรือทำเกษตรผสมผสาน ปลูกผักสวนครัวกินภายในครัวเรือนค่ะ แล้วก็สองเงื่อนไขนะคะก็คือเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม ในการดำเนินชีวิตในวัยที่เราเป็นวัยนักเรียนเราสามารถใช้คุณธรรมคือการทำความดีมีความขยันซื่อสัตย์อดทน และพร้อมด้วยกับการแสวงหาความรู้โดยการเรียนหนังสือค่ะ
นมัสการพระอาจารย์ทุกรูปเรียนพ่อครูแม่ครูทุกท่าน และสวัสดีผู้นำว่าที่ผู้นำทุกคนกระผมว่าที่ผู้นำภาสกรเชียแสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคมครับสำหรับความประทับใจในค่ายนี้นะครับ ก็เริ่มต้นเลยตั้งแต่ มาถึงค่ายเนี่ยนะครับ วันลงทะเบียน เราก็ได้มาเจอเพื่อนๆมากหน้าหลายตาที่มาจาก ต่างสถาบันกัน โดยไม่รู้จักกันมาก่อนเลย แต่พอมาไม่คิดว่าจะเข้ากันได้เหมือนเหมือนวันสุดท้ายนี้นะครับ แต่เมื่อเมื่อเราทำกิจกรรมร่วมกันกิจกรรมต่างๆที่พระอาจารย์ให้ปฏิบัติ ก็เริ่มมีความผูกพันกันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ มัดเชือกเป็นคล้ายๆคู่บัดดี้กันอย่างเงี้ยครับ ให้เราถึงแม้มันจะมีความลำบากแต่ แต่ผลที่มันได้จากกิจกรรมเนี้ยก็คือมิตรภาพ สำหรับเพื่อนที่ได้อยู่ต่อคือเพื่อนที่ ทำตามกติกาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่แตกเชือกไม่หลุด เขาก็ได้อยู่ต่ออันนี้ก็ผมก็ขอดีใจด้วยนะครับรู้สึกเสียใจที่เขาไม่ได้ผ่านโดยสำโดยลุล่วงอย่างพวกเราแต่ดีใจที่เขาได้มาและได้ประสบการณ์กลับไปพัฒนา โรงเรียนชุมชนและสังคมของเขาครับประทับใจตอนที่ไปเช็คไข่กับเชือกเนี่ยครับ แล้วคัดคนออกพอคัดคนออกเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า คนที่มีน้ำใจคือใครคนที่รักเพื่อนคือใคร คนที่ให้มิตรภาพกับทุกๆคนคือใครครับน้อยเลยก็ต้องเอารูปแบบนี้ไปประชาสัมพันธ์เสียก่อนว่าได้อะไรจากจุดจุดนี้และนำไปพัฒนาโรงเรียนชุมชนสังคมอย่างไรและสองคือนำไปทำเป็นกิจกรรมของโรงเรียนซึ่งทางโรงเรียนก็มีงบประมาณอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะเสนอทำกิจกรรมมันก็ไม่ใช่เรื่องยากดังนั้นเราก็จะไปขยายผลต่อไปเรื่อยๆไปยังตัวนักเรียนแล้วก็ไปยังให้นักเรียนไปขยายผลต่อครอบครัวและชุมชนต่อไปครับเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ายากลำบาก แต่ผลที่มันได้รับจากกิจกรรมเนี้ยมีมากมายจนสุดที่เราจะคาดคะเนไว้ได้นะครับพอได้ ผลออกมาเนี่ย ผม ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะ ผมเป็นคนร้องไห้ยากมากนะครับแต่พอได้ผ่านเข้ามาในกิจกรรมเนี้ย
สุดท้ายก็ต้องร้อง
สุดท้ายก็ต้องร้องไห้
ร้องไห้เพราะอะไรครับ
เพราะ
ตื้นตัน
ตื้นตัน
ปลื้ม
รักเพื่อนมิตรภาพที่เพื่อนมอบให้เราครับ
อ๋ออ่าขอบคุณมาก
นมัสการพระอาจารย์ทุกรูป ผม ว่าที่ผู้นำชยาแสนชัย จากโรงเรียนกันทรวิชัย ครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติ แล้วก็มีความภาคภูมิใจ ในการเข้าค่ายครั้งนี้ เป็นมากๆครับเป็นมาก
ในกิจกรรมทุกกิจกรรมนี้ชยาประทับใจกิจกรรมไหนมากที่สุด
มันประทับใจทุกกิจกรรมครับแต่ว่าที่ประทับใจก็คือเป็นอันมากก็คือการ ที่ ให้ผู้เข้าร่วมค่าย มีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความรับผิดชอบในด้านต่างๆครับ ผมรู้สึกว่า เพื่อนทุกคน มีความสามารถ มีความพร้อม มีความ กล้าคิดที่จะทำ ที่จะฟันฝ่ามาถึงวันสุดท้าย ซึ่งแม้กับผม ไม่ได้ เข้ามาถึงวันสุดท้าย แต่ผมก็จะ คอยอำนวยความสะดวกให้แก่เพื่อนๆผู้เข้าร่วมฝึกงานครับ ถ้าได้รับโอกาสจากพ่อครูแม่ครูผมก็คิดว่าจะมาครับ ตามนี้นะครับก็สอนเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ก็มีเรื่องต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นรักพ่อรักแม่ มีความ ซื่อสัตย์ มีความอดทน มีความอดกลั้น มีความเสียสละ แล้วก็ แสดงถึง ทุกสิ่งนี้ก็แสดงถึงความเป็นผู้นำนะครับ ก็จะนำ ทุกอย่างที่ได้เรียนรู้กลับไป บอกเพื่อนต่อ แล้วก็กลับไปพัฒนาโรงเรียนต่อไปครับ